เชลซีคว้าถ้วยรางวัลใหญ่มามากมาย และมันจะเป็นอย่างนั้นต่อไป ผมมาที่นี่เพื่อคว้าชัยชนะ ผมอยากที่จะชนะ มันง่ายแค่นั้น ผมตื่นเต้นที่จะได้เริ่มงานนี้จะแย่แล้ว นี่คือคำพูดของปราการหลังร่างโย่งวัย 26 ปี ในนามโทซิน อดาราบิโอโย นี่คือดีลแรกในตลาดซัมเมอร์นี้ที่เชลซีเซ็นเข้ามาแบบฟรีๆ หลังจากเจ้าตัวหมดสัญญากับฟูแล่ม นักเตะคนนี้เป็นใคร ทำไมเชลซีถึงมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่ในการเสริมทัพในตำแหน่งเกมรับ วันนี้ช่องปาล์ม3บาท5บาทจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเขากัน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรืออยากจะสนับสนุนช่อง เพียงแค่ Super Thanks ก็ขอบคุณมากๆนะครับ มาพูดถึงโทซิน อาราราบิโอโยนะครับ เขาเกิดในวันที่ 24 กันยายน ปี 1997 ในเมืองแมนเชสเตอร์ อาชีพนักฟุตบอลของเขาเนี่ยเริ่มตั้งแต่อายุ 5 ขวบ เมื่อฟอร์มการเล่นของโทซินในระดับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล 5 คน ไปสะดุดตาเทอร์รี่จอห์นครับ หนึ่งในหัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลานั้น จนเขาเนี่ยถูกดึงตัวเข้ามาสู่ระบบเยาวชนของแมนซิตี้ โทซินเล่นในระบบเยาวชนจนได้ลงเดบิวต์ให้กับแมนซิตี้รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาอายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นเองนะครับ ฝีมือที่เกินเด็กเกินวัยไปมากนะครับ นั่นทำให้เขาได้รับทุนการศึกษากับสโมสร อีก 3 ปีต่อมาโทซินในวัย 17 ปีเนี่ยก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมของแมนซิตี้ในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี และเป็นกำลังหลักที่ช่วยพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศใน FA ยุทธครับ แต่ก็ต้องพลาดท่าพ่ายกับเชลซีในเวลานั้นด้วยสกอร์รวม 5-2 ไปอย่างน่าเสียดาย โทซินเนี่ยถูกดันขึ้นชุดใหญ่ในปี 2016 ครับ เจ้าตัวได้ลงเล่นในทุกรายการรวมทั้งหมด 8 เกมกับซิตี้ ชุดใหญ่ทั้งบอลถ้วยในประเทศ รวมถึงรายการใหญ่ๆ อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก่อนที่ 2 ปีต่อมาเนี่ยจะถูกปล่อยให้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนและแบล็กเบิร์นโรเวอร์ยืมตัวไปใช้งานในปี 2018 2019 และ 2019 2020 ก่อนจะจบลงด้วยการถูกฟูแล่มดึงตัวไปร่วมทีมอย่างถาวรในปี 2020 ฤดูกาลแรกของโทซินเนี่ยเจ้าตัวสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจับคู่กับโจชิมาเดเซนนะครับ แล้วก็ลงเล่นไปทั้งหมด 33 เกม ช่วยทีมเก็บคลีนชีตได้ทั้งหมด 9 นัด และมีสถิติในการโหม่งสกัดมากถึง 99 ครั้ง เป็นอันดับ 2 ในลีกในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับที่จะช่วยฟูแล่มรอดจากการตกชั้นได้ ทำให้ทีมของเขาต้องหล่นลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพในปี 2021-2022 แต่เรื่องที่น่าประทับใจคือในตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาล เจ้าตัวเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาเพียง 10 ล้านปอนด์แล้วก็มีข่าวกับหลายๆทีมนะช่วงเวลานั้น แต่โทซินเนี่ยเลือกที่จะปฏิเสธทุกข้อเสนอ เพื่อที่จะช่วยเหลือทีมให้กลับสู่ Premier League และพวกเขาก็ทำได้โดยใช้เวลาเพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้น จุดเด่นของโทซินที่เห็นได้ชัดคือร่างกายที่สูงโปร่งนะครับทำให้เล่นลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม และการเล่นกับบอลที่ดูมีความทะมัดทะแมง เนื่องโดยเป็นพื้นเพที่เป็นเด็กซิตี้เก่ามาก่อน โดยตลอดการค้าแข้งให้กับฟูแล่มเนี่ยโทซินลงเล่นไปทั้งหมด 132 นัด ยิงไป 5 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ ก่อนที่เจ้าตัวจะแจ้งกับสโมสรถึงความประสงค์ที่จะไม่ต่อสัญญากับทีม เนื่องจากต้องการย้ายไปเล่นให้กับทีมใหญ่ ซึ่งเวลาที่เจ้าตัวหมดสัญญาเนี่ยก็ประจวบเหมาะกับที่เชลซีทีมดังจากลอนดอนเนี่ยกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก จากการที่พวกเขาเสียนักเตะมากประสบการณ์ในเกมรับอย่างเตียโกซิลวา แถมมีแนวโน้มว่าจะขายเทรโวชาโลบาครับเพื่อหลีกเลี่ยงการทำผิดกฎทางการเงิน ตัวเลือกที่เซ็นฟรีและก็มีคุณภาพอย่างโทซินเนี่ยจึงตกเป็นเป้าหมายของเชลซีในทันทีครับซึ่งตัวโทซินเองเนี่ยก็ถูกใจในโปรเจกต์ที่เชลซีเสนอให้ถูกใจประวัติศาสตร์และแนวทางของสโมสรถือว่าเป็นการเริ่มต้นตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ชาญฉลาดของกลุ่มผู้บริหารของเชลซีสำหรับการเซ็นนักเตะที่มีศักยภาพแบบไร้ค่าตัว ถึงแม้เราจะยังไม่ทราบได้ว่าฟอร์มของโทซินและตัวนักเตะเนี่ยจะออกมาดีเหมือนอย่างที่คนคาดเอาไว้หรือเปล่า แต่จากการสัมภาษณ์กับเชลซีตัวโทซินเองก็มีความกระหายชัยชนะความมั่นใจสูงมีความเป็นผู้นำและมีทัศนคติที่อยากจะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา สำหรับเราเนี่ยแฟนสิงห์บลูเองครับนี่ก็เป็นดีลที่น่าสนใจและตื่นตาตื่นใจไม่น้อยและหวังว่าปราการหลังคนนี้จะทำผลงานได้ดีและสร้างชื่อเสียงในสีเสื้อของเชลซีสำหรับโทซิน อดาราบิโอโยนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับของกองหลังที่ต้องบอกว่าชื่ออ่านยากจริงๆครับแต่ก็หวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับเชลซี เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับปราการหลังรายนี้ และชื่นชอบหรือไม่ที่เขาย้ายมาและจะสอดแทรกเป็นตัวจริงได้หรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ส่วนใครอยากจะสนับสนุนช่องเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะเป็นการส่ง Super Thanks ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ